รับสมัครแข่งการ์ดออนไลน์ประจำเดือนกันยายนนะครับผมก็กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ R Z I M Channel นะครับอยู่กับพี่ท็อปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเย่ก็เดือนนี้นะครับเดือนกันยานะครับก็ใกล้สิ้นเดือนเหมือนเดิมนะครับเราแข่งกันปลายเดือนเหมือนเดิมนะครับผมโดยมีสามรายการเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะครับกติกาปกติเลยนะครับ บัดดี้ไฟท์นะครับแวนการ์ดนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับแวน V ภาษาไทยนะครับส่วนภาษาญี่ปุ่นก็จะเป็นแวนการ์ดภาค D นะครับอ่าเป็น standard ของญี่ปุ่นนะครับแข่งแบบระบบ ranking นะครับผมอ่าที่เห็นด้านนี้เนี่ยอ่าไม่ใช่ด้านนี้นะครับก็จะเป็นอ่าของรางวัลนะครับเป็นการ์ด พี อาร์ ประจำเดือนนี้นะครับเดือนกันยายนนะครับผมอ่าน้องๆเห็นข้อความตรงนี้นี่คงจะอัพพี่ครับไหนบอกว่าแข่งประจำเดือนกันยาไงไงทำไมมันบัดดี้ไฟท์กับแวนการ์ดมันหนึ่งกับสองตุลานะครับ โอ้โหจะชี้แจงอย่างนี้นะฮะจะบอกอย่างนี้เพราะว่า ต้องการให้น้องๆนะครับได้ใช้การ์ดใหม่นะครับในส่วนของบัดดี้ไฟท์นะครับที่มันจะออกวันที่สามสิบนี้นะครับสามสิบกันยานะครับที่น่าจะ แต่ละคนน่าจะได้รับการ์ดกันนะครับซึ่ง น้องๆที่สั่งของออนไลน์เนี่ยบางทีกลัวไม่ทันนะครับกลัวกลัวเอามาแข่งไม่ทันนะครับแล้วก็วันที่หนึ่งที่สองก็ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์พอดีและยังอยู่ในช่วงที่ ระยะเวลาของประจำเดือนกันยาที่ยังสามารถจัดได้นะครับก็เลยเป็นหนึ่งกับสองกันยานะครับโดยที่บัดดี้ไฟท์นะครับจะเป็นวันที่หนึ่งนะครับหนึ่งตุลานะครับเป็นเสาร์ที่หนึ่งตุลาแล้วก็แวนการ์ดภาค V นะครับเป็นวันอาทิตย์ที่สองตุลานะครับส่วน แวนการ์ดโอเวอร์เดสนะครับหรือ <coughs> ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อการ์ดไปเออชื่อภาคเป็นการ์ดไฟแวนการ์ดวิวเรสแล้วนะครับหรือ D Standard นั่นแหละนะครับก็จะแข่งสองวันนะครับวันที่ยี่สิบแปดกับยี่สิบเก้านะครับใครเห็นคลิปนี้แล้วนะครับรีบบอกต่อเพื่อนเลยนะครับรีบบอกต่อเพื่อนเลยนะครับว่ารีบมาสมัครได้แล้วนะอีกไม่กี่วันก็จะแข่งแล้วนะครับผมค่าสมัครก็เหมือนเดิมนะครับนะมีทั้งตั๋วฟรีนะครับตั๋วสามสิบบาทตั๋วห้าสิบบาทนะครับแล้วแต่เลือกได้เลยนะก็ลองไปอ่านรายละเอียดดูนะครับใต้ใต้คลิปนี้ก็จะมีลิงก์เข้าไปกดสมัครนะครับเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมใครที่สมัครทุกเดือนก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแต่ใครที่เพิ่งเห็นคลิปนี้ครั้งแรกหรือดูคลิปรับสมัครมานานหลายเดือนแต่ยังไม่มั่นใจสักทีว่าเอเราจะ เราจะลงสมัครดีหรือเปล่านะครับผมก็ลองทักมาถามได้นะครับหรือว่าจะเข้า Discord มาก่อนก็ได้นะครับจะเข้า Discord มาก่อนก็ได้ นะ โอเคก็ Discord นะครับก็อยู่ตรงนี้แหละนี่ Discord R Z I M Battle Online นะตอนนี้นี่มีคนเข้าร่วม เก้าร้อยยี่สิบ คนแล้วนะครับ โอ้โห จะครบ หนึ่งพัน คนแล้ว โอ้โห ดีใจมากๆเลยนะฮะ จากที่เราสร้าง Discord มาเพื่อรองรับเป็น เป็นแค่สนามนะครับ เป็นแค่สนามแข่งขันของน้องๆนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะใช้เซิร์ฟเวอร์ไหนดีนะครับ ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ Discord ปรากฏว่า โอ้โห ตอนนี้คนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ เก้าร้อยยี่สิบ คนนะ แปลกใจมากๆเลยนะครับผม ก็กลายกลายเป็น community นะครับ อีกที่หนึ่งนะครับผม ใครอยากเข้ามาจอยก็มาจอยกันได้นะครับ รับรองว่า Discord นี้ไม่ไม่รกครับ ห้องห้องมีไม่เยอะนะครับ หมวดหมู่ไม่เยอะนะครับ คือเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นสนามแข่งขันได้ง่ายๆเลยนะครับผม คือมันก็จะเป็น Discord เล็กๆครับ ดังนั้นมันจะไม่รกหูรกตาเท่าไหร่นะครับ พูดคุยกันได้นะครับ อยู่กันเองนะครับ เป็นครอบครัวนะครับ ส่วนอนาคตถ้ามันใหญ่กว่านี้คนเยอะกว่านี้ก็อาจจะต้องมีการจัดการอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันละกันนะครับผม โอเคนะครับ มาดูถึงตอนนี้แล้วนะครับ หลายๆคนคงอยากจะสมัครแล้วนะครับ ก็สงสัยอะไรก็รีบเม้นถามได้เลยนะครับอ่ะส่วนตัวอย่างของรางวัลที่ขึ้นตรงนี้นะครับ ยังไม่รวมอ่าพวก Lucky Draw นะครับผมก็จะมีพวกลูกเต๋านะครับต่างๆนะซึ่งจะขนมาให้นะครับในในวันที่อ่าไลฟ์แจกของรางวัลนะครับผมอ่า ส่วนใครที่เพิ่งมาดูนะครับ ของรางวัล การจัดส่งนะแตกต่างกันยังไงนะครับ เวลาถ้า สมัครตั๋วฟรีมานะครับ ก็เหมือนมาแข่งเอามันนะครับ มาตัดแต้มคนอื่นเอามันนะครับ ก็จะไม่ได้รับของรางวัลนะครับ สามสิบ บาทส่งของรางวัลทางซองจดหมายไปรษณีย์นะครับ ห้าสิบ บาทก็จะส่ง ทางขนส่งเอกชนนะครับ บริษัท เจ แอนด์ ที นะครับผม โดยปกติก็ใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันถึงนะครับสำหรับ ขนส่ง เจ แอนด์ ที นะครับ แต่ส่วนไปรษณีย์ที่เป็นจดหมายเนี่ยก็ประมาณ เจ็ด วันขึ้นไปนะ หรือบางคนโชคดีก็อาจจะเร็วกว่านั้นนะครับผม ก็ฝากด้วยนะครับกับงานแข่งประจำเดือนกันยาที่มีติ่งเดือนตุลานะครับผม แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับผม